สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่า คนเก่าเด้อจ้า ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อจ้า ห่างหายไปวันสองวัน เสียงบ่ค่อยดี เสียงบ่ค่อยมีแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาอัปเดตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันเพิ่นมารายการเวิร์คพอยท์ เพิ่นกำลังแต่งตัวขอเป็นดาราหนึ่งวัน ว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ ขอเป็นดาราหนึ่งวัน อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็งามงาม ใส่ชุดสีแดงตาฮักหลายพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งตื่นเต้นอะไร รอลุ้น ว่าซั่นเพิ่นว่า หล่อมาก อีพ่อของสองเต้า ว่าซั่น บอสหล่อมาก อุ๊ย น้องบอกพร้อมบวกค่ะ ว่าซั่น หล่ออีกแล้ว ว่าซั่น หล่อสวยมากจ้า หล่อรวยสวยหน่อยน้องอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หล่อมาก มาคือหล่อแท้ น้องผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเก่งรูปหล่อด้วย พะนะว่าป๊าด พะนะหล่อมาก เพิ่นมารายการเวิร์คพอยท์เนาะพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็งามงาม น่าฮักน่าฮัก เพิ่นนุ่งชุดสีแดง ใส่ชุดสีแดงเป็นตาฮักหลาย พี่มะเดี่ยว สวยจัง บอสก็หล่อค่ะ หล่อเลยจ้า บอสแต่งแบบนี้หล่อไปอีกแบบ น้องอุ๋งอิ๋งสวยมาก ชุดสีแดง ว่าซั่น เพิ่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งสวยมาก ชุดสีแดง ว้าว ชุดสีสวยมาก หล่อค่ะ น้องบิ๊ก น้องสาวน่ารักค่ะ มาในชุดสีแดง ว่าน้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งสวยมาก มาในชุดสีแดงพุ้นนะ หล่อมากครับ น้องบิ๊ก จัดเต็มไปเลยครับ คนหล่อ หล่อมาก เกาหลี เกาใจ ดูดีมากจ้ะ น้องบิ๊ก น่ารัก สุดหล่อ พะนะว่า เพิ่นก็ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ใส่ชุดสีแดงงามว่าซั่น อออน้องน่ารัก ธรรมชาติจริงๆ อุ๋งอิ๋ง น่ารัก ธรรมชาติจริงๆ เพิ่นว่า เอฟซีเพิ่นว่าหล่อมากครับ หล่อหล่อ หนุ่มๆเกาหลี ปาดปาดพ่อบิ๊ก มาหล่อแท้บัดนี้ พะนะว่า คือหล่อแท้ ส่งรูปหัวใจให้เนาะพี่น้อง มีแต่ส่งรูปหัวใจปาดปาด ประธาน ท่านประธานท่านหล่อ หล่อน้อง หล่อ น้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารักมาก หล่อคัก หล่อออร่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็สวยว่าซั่น ปาดปาดว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเป็นมารายการเวิร์คพอยท์ขอเป็นดาราหนึ่งวันนะว่าซั่น พี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า อัปเดตนิดนึง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ